สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง noynoy studio นะคะ วันนี้นะคะนอยนะคะจะมาแชร์ trick นะคะ หรือว่าแชร์ไอเดียนะคะ ในการทำการ์ดขอบคุณลูกค้านะคะ ค่ะทุกคนและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มออกแบบกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะแอปที่นอยจะใช้นะคะ ชื่อว่าแอป Studio นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สามารถโหลดได้นะคะทั้ง iOS และ Android นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
ก็สำหรับแบบแรกนะคะ ง่ายมากๆทุกคนก็คือว่าเขียน เราก็พิมพ์คำว่า studio thank you ไปนะคะ แบบนี้แล้วก็เลือกฟอนต์แต่เราจะเลือกเป็นฟอนต์ที่แบบเป็นฟอนต์เขียนแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะ ลิงก์ไว้จะแปะไว้ให้นะคะว่าเป็นฟอนต์อะไรนะคะ ก็เลือกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ Copy นะคะ Copy ตัวฟอนต์ตัวนี้นะคะมาอีกหนึ่ง แล้วก็เอามาวางเรียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ Copy มาอีก แล้วก็ Copy มาอีกนะคะ แล้วก็ Copy มาอีกหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ เนื้อที่ข้างล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะเพิ่มคำว่า for supporting นะคะทุกคน แล้วก็เลือกเป็นอักษรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นสีดำนะคะ แค่นี้เองนะคะทุกคนแบบแรก มันก็จะดูแบบ สวยๆ ดูแบบน้อยๆ แต่ว่าดูมีอะไรนะคะทุกคน ก็นี่ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็กดเซฟ แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบแรกนะคะ มากันที่แบบที่2นะคะทุกคน เราจะยังใช้เป็น คำแบบเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็น Thank to all for supporting นะคะ แล้วก็จะวางไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นคำว่า big นะคะ ตัวโตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวหนังสือนะคะ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ คำว่า thank นะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือสีชมพู เอาตัวโตๆไว้แบบว่า ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มแบบมุ้งมิ้งตรงที่เป็นวิบวับแบบนี้นะคะ แล้วก็คำว่า you นะคะ ซึ่งตัวอักษรที่เราใช้นะคะจะเป็น Cooper นะคะ แล้วก็จะมีรูปหัวใจแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่ง รูปหัวใจแบบนี้นะคะ เราก็จะเลือกจากในแอปมาเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกรูปหัวใจแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะเติมคำว่า so so นะคะ แบบนี้เพิ่มความน่ารักของการ์ดไปด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนคือแบบมันง่ายมากทุกคนแล้วก็เราแค่แบบจัดวางตัวอักษรแค่นั้นเองนะคะทุกคนก็ลองเอาไอเดียไปทำดูได้นะคะ แล้วตัววิงวิงตัวนี้ก็คือเป็นอีโมจิในโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนมาไว้ข้างบนแบบนี้ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เซฟเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับแบบที่ 3 นะคะ ทุกคนเราจะเลือกพื้นหลังนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ก็กดเลือกสีชมพูได้เลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ <coughs> เราก็จะเพิ่มรูปหัวใจนะคะ เป็นสีขาวตรงกลางแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็นี่ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะคำว่า thank you นะคะ thank แล้วก็หลังจากในแอปมันก็จะมีตัวอักษรให้เลือกมากมายนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะยังไม่ได้สอนการใช้แอปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาสอนการใช้แอปหรืออะไรต่างๆในคลิปถัดๆไปนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นตัวฟอนต์ Bloom ตัวนี้นะคะแล้วก็คำว่า you เพื่อนๆแบบว่าลองเลือกสีได้ตามที่แบบต้องการเลยนะคะ thank you you นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเพิ่มเป็นคำว่า for supporting สำหรับคำว่า for supporting นะคะ เราก็จะเลือกเป็นฟอนต์เขียนนะคะ เดี๋ยวลองหาดูก่อน แบบนี้ก็น่ารักดีนะ เพราะว่ามันจะได้ดูตัดกับตัวหนังสือข้างในนะคะ นี่ก็เลือกเป็นฟอนต์นี้ละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงทุกคน แค่นี้นะคะทุกคน อาจจะเพิ่มตัวแบบ ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่ามันเรียบไปนะคะ เราก็เพิ่มเป็นอีโมจิตัววิงวิงตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ หรือว่าเอาวางไว้ข้างในก็ได้ มันก็จะได้ดูมีอะไรขึ้นมานะคะ แต่เราชอบแบบเรียบๆแบบนี้มากกว่า ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็กดเซฟเรียบร้อยนะคะ
และนี่ก็คือ 3 แบบนะคะไอเดียนะคะในการทำการ์ด thank you นะคะ หรือว่าการ์ดขอบคุณลูกค้านั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถนะคะไปดาวน์โหลดได้นะคะที่ Ig noynoy studio นะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ในไฮไลท์ give away นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ